มาจบสุภาษิตนะครับ บทที่ 31 นะครับก่อนอื่นเราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะครับโอเคร่วมใจอธิษฐานนะครับ พระเจ้าเราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเช้านี้ขอพระคำที่จะมาถึงเราจะสอนและหนุนใจและเตือนสติเราในการดำเนินกับพระองค์หัวใจสำคัญของพระธรรมสุภาษิตก็คือให้ยำเกรงพระเจ้าเพื่อเราจะได้รับพระปัญญาและปัญญานั้นจะช่วยให้เราในการดำเนินชีวิตในการเรียนในการทำงานและในการติดตามพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพระธรรมที่จะมาถึงเราในเช้านี้ซึ่งเป็นบทสุดท้ายตอนสุดท้ายที่เราเองจะได้รับพระพรอย่างยิ่งและจึงอธิษฐานฝากมอบไว้กับพระองค์เจ้าเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์อาเมนโอเคเรามา เดี๋ยวเรามาอ่านด้วยกันนะครับ ช่วยแตะครั้งหนึ่งมันไม่ไปโอเคเราดูอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้พี่กดแล้วคุณกด โอเค เราอ่าน3ข้อ3ข้อแล้วก็ค่อยไปนี้นะครับ1 1 2 3เธอไม่กลัวหิมะมาทำให้ครอบครัวของเธอหนาวเพราะทุกคนในครอบครัวสวมเสื้อสองชั้น เธอทำผ้าปูเตียงสำหรับเธอเสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและผ้าสีม่วง รู้จักที่ประตูเมืองเมื่อเขานั่งอยู่ในหมู่พวกผู้ใหญ่ของแผ่นดิน โอเคเรามาต่อนะครับพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วพูดถึงแม่บ้านคนนี้สตรีคนนี้นะครับผู้หญิงคนนี้นะครับเรามาพูดต่อนะครับเธอนอกจากเก่งฉลาดนะทำการค้าขายแล้วนะครับเธอยังดูแลในบ้านได้เป็นอย่างดีข้อที่21บอกว่าเธอไม่กลัวหิมะนะครับประเทศไทยต้องกลัวหิมะไหม ไม่ต้องกลัวเพราะเราไม่มีนะครับแต่ว่าที่นี่กำลังบอกว่าอะไรครับเธอไม่ตระหนกตกใจกับ ความเหน็บหนาวที่จะมาเพราะว่าเธอได้ทำเสื้อผ้าให้กับคนที่บ้านเนาะ2ชั้นนะครับ ใน ฉบับเดิมใช้คำว่าเสื้อสีแดงสด2ชั้นกับเสื้อสีแดงสดมีความหมายอย่างนี้ก็คือ นอกจากราคาแพงแล้วยังให้ความอบอุ่นด้วยตอนนี้เรามีเสื้อที่ใส่แล้วไม่ได้กันหนาวนะครับใส่แบบแฟชั่นเองนะครับแต่เสื้อสมัยก่อนเนี่ยเขาใส่เพื่อกันหนาวนะครับแล้วก็ให้ความ อบอุ่น หมายความว่าคุณแม่คนนี้ภรรยาคนนี้สตรีคนนี้ผู้หญิงคนนี้เธอยอมจ่ายราคาที่แพงมากเพื่อจะปกป้องคนในครอบครัวให้อบอุ่น นะครับแล้วก็ไม่ต้องเผชิญกับความเหน็บหนาวนะครับโดยปกติเนี่ย เราไม่ได้ใส่เสื้อเยอะขนาดนี้เนาะโดยเฉพาะใครที่มีเสื้อกันหนาวคนกรุงเทพแทบจะไม่ได้ใส่เลยนะครับแต่นี้ก็พูดถึง เสื้อผ้าที่เธอเตรียมไว้กับ คนในบ้านของเธอนะครับโอเค22ครับ เธอทำผ้าปูเตียงสำหรับเธอเสื้อผ้าของเธอทำด้วยผ้าลินินเนื้อละเอียดและสีม่วง ที่นี่กำลังบรรยายถึงความมีฐานะ ของเธอนะครับเราดูวัสดุที่เธอใช้เนาะผ้าลินินเนื้อละเอียดแล้วก็ผ้าสีม่วงนะถ้าเราดูบริบทของพระคัมภีร์จำได้เนาะผ้าสีม่วงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่มีฐานะคนที่เป็นเศรษฐีคนที่มีตังค์อ่ะ เขาใช้นะครับก็คือเหมือนสมัยนี้ก็คือใส่เสื้อผ้ามียี่ห้อรองเท้ามีก็จะรู้ว่าเป็นคนมีฐานะร่ำรวยนะครับ แล้วก็ผ้าป่านเนื้อละเอียดเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นผ้าที่ทอจากเส้นใยป่านที่มันละเอียดมากคือเจ้าของจะต้องไปคัดเองนะครับ ไปคัดเลือกเองนะก็ส่งให้กับช่างนะช่างก็จะไปปั่นเป็นด้ายนะแล้วก็มาทอนะมาทำเป็นเสื้อฉะนั้นเนี่ยทุกรายละเอียดเนี่ยมันไม่ใช่ป่านธรรมดาแต่เป็นป่านเนื้อละเอียดนะครับนั้นก็เราจะเห็นว่า ในมุมมองของพระคัมภีร์เนาะคนที่ใส่เสื้อป่านเนื้อละเอียดเนี่ยเป็นนอกจากบ่งบอกถึงฐานะแล้วนะครับเขายังใช้กับปุโรหิต ยังใช้กับกษัตริย์ด้วยหรือว่าชนชั้นสูงก็คือบ่งบอกถึงสถานะตำแหน่งแต่ถ้าพูดถึงในพระคัมภีร์ใหม่เนี่ย เนื้อป่านผ้าป่านเนื้อละเอียดเนี่ยพูดถึงสัญลักษณ์เชิงของความชอบธรรมของคนที่อยู่ในพระเยซูคริสต์ ฉะนั้นเราเห็นว่าเธอนั้นใส่ใจมากนะครับ พิถีพิถันมากกับความละเอียดต่างๆนะครับเธอทำสิ่งเหล่านี้อย่างดีนะดีเยี่ยมเลยนะครับใช้ของที่ดีแล้วก็มีราคาให้กับคนในครอบครัวนะเธอไม่ ไม่งกนะครับกับคนในครอบครัวนะเธอใจดีเธอดูแลดีเธอใช้ของดีนะครับ เหมือนคนญี่ปุ่นนะฮะใช้ของดีกับตัวเองเนาะของรองลงมาก็ไปขายข้างนอกนะฮะ23ครับ สามีของเธอเป็นที่รู้จักที่ประตูเมืองเมื่อเขานั่งอยู่ในหมู่พวกผู้ใหญ่ของแผ่นดินเนาะประตูเมืองในสมัยนั้นก็คือเป็นสถานที่ที่เขาไว้ชุมนุมประชุมหารือกันหรือว่าผู้นำของคนในเมืองนั้นหรือผู้อาวุโสนะครับเขาจะไปรวมตัวกันเนี่ยพิจารณาคดีหรือว่าจะตัดสินโน่นนี่นั่นจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญปรึกษาหารือกันที่นั่นฉะนั้นใครที่ได้นั่งอยู่ที่ประตูเมืองก็คือเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นที่ยอมรับเป็นที่น่านับถือนะครับทำไมสามีของเธอถึงสามารถไปนั่งอยู่ที่นั่นได้เพราะว่าบทบาทของเธอที่ทำได้เป็นอย่างดีในบ้านเธอทำได้อย่างดีแล้วก็เธอยังทำธุรกิจค้าขายต่างๆทำให้สามีเนี่ยไม่ต้องกังวล ไม่ต้องห่วง นะเพราะเราเคยออกจากบ้านแล้วห่วงใช่ไหมครับ ตากผ้าไว้ห่วงจังเลย ไอ้นี้แก๊สปิดหรือยังห่วงจังเลยเนาะสามีเขาไม่ต้องกังวลเลยครับเรื่องบ้านเรือนต่างๆเนี่ยภรรยาจัดการให้อย่างดี แล้วก็ความสามารถของเธอก็เป็นการสนับสนุนสามีด้วยก็เลยทำให้สามีก็เป็นที่น่าถือตาด้วยเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้สามีของเธอเนี่ยเป็นที่รู้จักที่ประตูเมืองเนาะเขาไม่ต้องยุ่งสารวนอยู่กับที่บ้านอย่างเดียวนะครับ นั้นเราจะเห็นว่าการได้ภรรยาที่ดีมันก็ส่งเสริมเนาะพระเจ้าบอกว่าสร้างคู่อุปถัมภ์เนาะผู้ช่วย นะครับให้กับผู้ชายก็คือเอวาเนาะฉะนั้นก็ภรรยาต้องส่งเสริมนะครับผู้หญิงคนนี้ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ โอเค โอเคมาละเราอ่านต่อครับ24 25 26นะครับ1 2 3ไว้ขายเธอส่งผ้าคาดเอวให้แก่พ่อค้า กำลังและ สง่าผ่าเผยเป็นอาภรณ์ของเธอ เธอหัวเราะให้แก่เหตุการณ์ที่จะมาถึง เธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอนะครับข้อที่24ก่อนนะ นอกจากทำให้คนที่บ้านสวมใส่เนาะอบอุ่นแล้วก็ใช้ของดีแล้วนะครับที่นี่บอกว่าเธอยังเอาสิ่งที่เธอทำพวกนี้ที่เธอผลิตเนี่ยเอาไปขายด้วยเพื่อจะได้กำไรเพื่อจะได้รายได้เพิ่มนะครับ แล้วก็เป็นการหมายความว่าเธอลงมือทำเองนะตัดเย็บเองคัดเลือกสินค้าเองนะครับแล้วก็สินค้าของเธอก็มีคุณภาพนะครับแล้วก็เป็นการ ค้าขายเนาะก็คือทำให้เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เพียงแค่ทำดูแลบ้านอย่างเดียวนะครับเธอยังหารายได้ให้กับที่บ้านด้วยนะครับใช้ของดีด้วยและก็ข้อที่25พูดถึงอาภรณ์นะอาภรณ์ก็คือเสื้อผ้านะครับที่นี่ไม่ได้หมายถึงเสื้อผ้าที่เธอใส่เนาะอาจจะหมายถึงคุณลักษณะชีวิตของเธอเช่นความขยันความอดทนนะแล้วก็ความสุภาพอ่อนโยนความสามารถต่างๆของเธอนะครับจะเป็นเหมือนกับเสื้อผ้าที่เธอใส่เนาะก็ทำให้เห็นสง่าผ่าเผยของเธอนะครับแล้วก็ที่นี่บอกว่าเนื่องจากเธอมีการเตรียมพร้อมอย่างดีนะครับเธอก็เลยไม่กลัวเหตุการณ์ที่จะมาถึงเช่น การดานอาหารเธอก็ไม่กลัวเพราะเตรียมอาหารมาแล้วอากาศที่เหน็บหนาวในแถบนั้นเธอก็ไม่กลัวเพราะว่าเธอเตรียมเสื้อผ้าไว้อย่างดีนะหรือว่าอาจจะมีปัญหาอย่างอื่นตามมาเธอเตรียมไว้อย่างดีแล้วพระคัมภีร์ก็เลยใช้คำว่าเธอหัวเราะที่นี่ไม่ได้หมายว่าเธอประมาทเนาะแต่หมายถึงว่าเธอเตรียมตัวพร้อมสำหรับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วอย่างน้อยก็สามารถ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะก็คือเนี่ยก็คือผู้หญิงที่ฉลาดแล้วก็มีความสามารถ 26 บอกว่าเธออ้าปากกล่าวด้วยปัญญาและคำสอนเจือด้วยความเอ็นดูที่ลิ้นของเธอเนาะถ้าเราดูจากพระคัมภีร์เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เรียนนะครับแล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะมีองค์ความรู้ในการสั่งสอนนะเพราะว่าการสั่งสอนเนี่ยเป็นหน้าที่ของ ผู้ชายในบริบทพระคัมภีร์เนาะแต่ว่าเราเห็นว่าตรงนี้เนี่ยผู้หญิงคนนี้เนี่ยกลับเป็นคนที่มีปัญญาพระคัมภีร์บอกอะไรเธอยำเกรงพระเจ้าเธอมีปัญญาและก็เธอสามารถสอนถ่ายทอดความรู้นะครับคือเธอสอนใครบ้าง สอนลูกๆสอนคนงาน คนใช้ต่างๆของเธอนะครับได้เป็นอยู่หมายถึงว่าความรู้ของเธอเนี่ยสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้กับคนที่อยู่รอบตัวเธอได้ที่นี่ก็บอกว่าคำสอนเจือด้วยความเอ็นดูอยู่ที่ลิ้นของเธอนะหมายความว่าเธอไม่เพียงแค่ให้ประโยชน์ทางด้านวัตถุนะแต่เธอยังให้คำแนะนำที่ดีในการที่จะดำเนินชีวิตด้วยในการทำงานด้วยในการเติบโตของลูกๆด้วยนะนี่ก็คือถ้าเราเป็นพ่อแม่ก็คือไม่เพียงแค่เตรียมด้านวัตถุให้กับลูกนะครับแต่ยังต้องสอนเขาให้รู้จักใช้ชีวิตด้วยนะครับเรียนทำงานอย่างไรนะครับโอเค แตะให้เลยมันไม่ไป กระโดดไป มาละโอเคอ่านด้วยกันครับ เธอดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวอย่างดีและไม่เคยเกียจคร้านลูกๆของเธอตื่นขึ้นมาก็ชมเชยเธอสามีของเธอก็สรรเสริญเธอว่า สตรีมากมายทำได้ดีเลิศแต่เธอเลิศยิ่งกว่าเขาทั้งหมด3ข้อก่อนเนาะ โอเคที่นี่พูดถึงบทบาทหน้าที่ของเธอนะที่บอกว่าเธอดูแลความเป็นอยู่ในครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ เสื้อผ้า สมัยในแถบนั้นคงไม่รีดนะแต่ถ้าเป็นสมัยนี้ก็รีดเรียบร้อย อาหารกับข้าวมีเรียบร้อยนะครับมีใครครับสามีกลับจากที่ทำงานแล้วก็เสิร์ฟน้ำมีไหมครับคุณสตรีทั้งหลาย มีไหมฮะ ไปหยิบกินเองนะ ไปหยิบกินเองนะหมายถึงว่าเธอจัดการดูแลที่บ้านได้เป็นอย่างดีครับนะครับแล้วก็ที่นี่บอกว่าไม่เคยเกียจค้านเนี่ยภาษาฮีบรูแปลตรงตัวว่าและไม่กินอาหารที่ได้มาจากความเกียจค้านอ่ะคือไม่ทำอะไรเลยอ่ะให้เขามาป้อนเนี่ยไม่เอาเธอไม่เอาเธอกินจากสิ่งที่เธอหามาทำมานะครับ แล้วก็เธอดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างเดียวคือหมายถึงว่าที่บ้านเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาเลย เราสังเกตนะ โอ้โหคนนี้อยู่เนี่ยไม่เคยเกิดเรื่องเลยนะครับเขาออกไปแป๊บเดียวเนี่ยมีคนโทรตามเยอะเลย เดี๋ยวมีเรื่องนี้เรื่องนั้นปัญหาโน้นปัญหานี้ นั่นหมายความว่าคนที่อยู่เนี่ยไม่สามารถจัดการได้ แต่สามีของเธอไม่เคยได้รับสายจากเธอเลยนะครับเธอจัดการได้หมดเลย นะเธอทำงานได้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีข้อผิดพลาดใดๆนะอาจจะมีแต่ว่าเธอสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นะครับ เนื่องจาก สิ่งที่เธอทำสิ่งที่เธอเป็นทั้งหมดนะครับ เป็นที่ยอมรับเนาะที่นี่บอกว่าอะไรครับ ลูกๆเนี่ยตื่นมาก็ชม ชมเชย ชมเชยกับเชยว่าชมไม่เหมือนกันเนาะ ชมว่าเชยกับชมเชยไม่เหมือนกันนะครับ สามีก็สรรเสริญเธอนะโอ้โหสตรีมากมายทำได้ดีเลิศนะแต่เธออะไร เลิศยิ่งกว่าโอ้โห นะครับหมายความว่า คนงานก็ชื่นชม คนในสังคมก็ยอมรับผู้หญิงคนนี้มันเก่งจริง ลูกๆของเธอเห็นทุกวัน อดไม่ได้ที่จะชมนะครับเอาแม่ทำกับข้าวอร่อยมาก โอ้โหกับข้าวแม่อร่อยมากนะครับโอ้โหตอนนี้อย่างนั้นแม่ทำได้ดีมากนะสามีเนี่ย สรรเสริญเลยนะยกย่องเธอเลยนะครับว่าโอ้โห ไปบ้านโน้นบ้านนี้เห็นภรรยาคนโน้นคนนี้ว่าดีแล้วนะเธอนี่เลิศยิ่งกว่าเขาอีกนะครับเธอนี่สุดยอดเลยหมายถึงว่าไม่ได้มาจากคำเยินยอเฉยๆแต่ว่ามาจาก ชีวิตของเขาจริงๆที่สำแดงออกมานะจนคนปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สุดท้าย ทิกให้หน่อยครับ ที่ตอนนี้ที่จอไม่ขึ้นก็เลยไม่เห็น มายังโอเคอ่านด้วยกันครับสองข้อสุดท้าย เสน่ห์เป็นของหลอกลวงและความงามก็ไม่จีรังแต่สตรีที่ยำเกรงพระยาเวห์สมควรได้รับคำสรรเสริญ จงให้เธอรับผลแห่งน้ำมือของเธอและให้การงานของเธอสรรเสริญเธอที่ประตูเมืองนะครับ ความงาม เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่พี่น้องเคยดูใครที่แต่งงานแล้วถ่ายพรีเวดดิ้งไหมฮะ คนที่มีครอบครัวนะ เคยดูไหมฮะ เคยกลับไปดูไหมฮะทุกวันนี้ นะ โอ้โหหลายคนนี่นะ ตอนหนุ่มๆนะตอนสาวๆนี่สวยมากเลยนะครับแต่กาลเวลาก็ เอาพวกนั้นไปหมดแล้ว ฟันหลอบ้างโย่นบ้างสีผมเปลี่ยนบ้างโอ้โหสารพัดเลยดูไม่ออกว่าเคยสวยนะครับแต่ย้อนกลับไปดูเนี่ยสวยมากนะครับไว้นั่งฟังพระคัมภีร์ก่อนไว้ นั่งเรียนพระคัมภีร์ก่อนจะจบละนั่งลงก่อน นั่งลงฟังโอเคครับสวัสดีครับ พ่อนี่กำลังบอกอะไรครับความงามภายนอกเนาะ มันไม่ยั่งยืนจีรังนะครับแต่สิ่งที่เธอเป็นน่ะ สิ่งที่เธอทำออกมาเนี่ย ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้แม้เธอจะ 90-80 ปีก็คืออะไรครับ จิตใจที่ยำเกรงพระเจ้า จิตใจที่ถ่อมจิตใจที่รู้จักให้เกียรติสามีจิตท่าทีของเธอในการทำสิ่งต่างๆในครอบครัวได้เป็นอย่างดีเนาะถ้าเราสังเกตในพระคัมภีร์นะครับสุภาษิตเนี่ยเริ่มต้นด้วยคำว่าความยำเกรงพระเจ้านะครับตอนนี้จะจบแล้ว ก็จบด้วยคำว่าความยำเกรงพระเจ้า เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันจะติดตัวเราไปตลอด แม้ใบหน้าภายนอกของเราจะทรุดโทรมกันไปตามกาลเวลานะ เพราะนั้นพระคัมภีร์ก็เลยใช้ว่าเสน่ห์เป็นของหลอกลวงนะ ผู้หญิงที่เราเคยบอกว่าสวยนะไม่เจอ10 ปีเนี่ย คนเขายังไม่รู้เลยว่าเป็นเขาอ่ะป๊าบเธอก่อนคนดีมากเลยทำไมตอนนี้เธอยังกับหมูเลย โอ้โหไม่เจอตั้งนานอีกคนหนึ่งนี่ผอมผอมนะครับ โอ้โหอย่างเงี้ย พวกนี้มันเปลี่ยนไปได้แต่ตัวตนของเธอสิ่งที่เธอเป็นสิ่งที่เธอมีข้างในอ่ะไม่เคยเปลี่ยน อันนี้ก็เลยเป็นเคล็ดลับนะครับของผู้หญิงคนนี้นะครับที่เธองามในสายตาของสามีงามในสายตาของลูกๆงามในสายตาของคนงานของเธองามในสายตาของคนที่อยู่รอบตัวเพื่อนบ้านหมดเพราะอะไรเธอเป็นสตรีที่ยำเกรงพระเจ้า นั้นคำชื่นชมเหล่านี้เนี่ยคนไม่ได้ชมจากภายนอกของเขาแต่คนชื่นชมแล้วก็ชมเขาจากภายในของเขานะฉะนั้นพระธรรมสุภาษิตก็เลยหนุนใจเราให้เราดำเนินชีวิตแบบนี้นะครับรักษาความงดงามตรงนี้เหมือนกับอาภรณ์ที่เราใส่ประดับกายไว้ตลอดชีวิตนะครับ สุดท้ายเนาะพระคัมภีร์บอกว่าให้เธอได้รับผลแห่งน้ำมือของเธอนะและให้การงานของเธอสรรเสริญเธอเนาะที่ประตูเมืองนอกจากสามีได้รับคำชมแล้วนะครับที่ประตูเมืองนะเป็นที่ยอมรับผู้หญิงคนนี้ก็ได้รับคำชมด้วยนะครับสุดท้ายแล้วพระเยซูบอกว่าครับ จะตอบแทนแต่ละคนตามการกระทำเนาะเหมือนกันผลงานของผู้หญิงคนนี้ก็เป็นที่ประจักษ์แล้วมันก็ ย้อนกลับมาหาเขา มีแต่คำชื่นชมเขาเท่านั้นเลยนะอันนี้ไม่ได้มาง่ายๆนะ เธอนอนดึก ตื่นเช้าหมายความว่าอะไร ทำงานหนัก นะครับเธอฉลาดเธอใช้เวลาอย่างดีเธอมีการวางแผนล่วงหน้าเธอเอาใจใส่ทั้งคนในบ้านคนงานคนรอบตัวเขาและก็เขาดูแล คู่ชีวิตของเขาได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วเธอยังรู้จักที่จะแบ่งปันหยิบยื่นด้วยไม่ใช่มีแล้วก็เอาไว้คนเดียวยังพร้อมที่จะให้คำปรึกษาแนะนำกับคนอื่นแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่มีอิทธิพลต่อคนอื่นก็คือความยำเกรงพระเจ้า อันนี้สำคัญมากนะครับ นั้นอันนี้ก็พูดถึงผู้หญิงเนาะในพระธรรมสุภาษิตนะครับพวกเราไม่ใช่ผู้หญิงคนนี้นะแต่เราสามารถหาผู้หญิงคนนี้แบบนี้แล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้ได้คือยำเกรงพระเจ้า ทำในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง ที่บ้าน นะที่ในชุมชนในโบสถ์นะให้เป็นอย่างดี แม้ว่าเราจะแก่ไปคนอาจจะจำหน้าตอนเราหล่อๆสวยๆไม่ได้ไม่เป็นไรแต่สิ่งที่เราทำไว้เขาจะจดจำตลอดและเขาจะชื่นชมเราเหมือนที่ผู้หญิงคนนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยแต่พระคัมภีร์บรรยายเธอจะสวยงามเลยนะครับไม่ใช่เลิศนะเลิศกว่า นะโอเคเรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ อย่าเพิ่งหลับตาครับดูหัวข้อก่อนครับ <laughs> เดี๋ยว แหมบอกอธิษฐานด้วยกันก้มหน้าหมดเลยนะฮะเราหัวข้อขอหัวข้อหน่อยฮะ โอเค ผู้หญิงนะครับอธิษฐานเผื่อหัวข้อที่1นะครับการนมัสการวันนี้เนาะการเตรียมงานคริสต์มาสแล้วก็คณะมัคคณายกนะครับประชุมวางแผนเนาะเผื่อน้ำท่วมที่เขากำลัง ลดแล้วแหละการเผื่อการเยียวยาการฟื้นฟูนะเผื่อสภาพอากาศให้ผู้หญิงนะครับผู้ชายเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่เจ็บป่วยนะครับแล้วก็เผื่อรัฐบาลด้วยเนาะเลือกไม่เลือกก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเขาบริหารอยู่เขามีผลกระทบต่อเราขอพระเจ้าให้สติปัญญาเขาในการบริหารจัดการหัวข้อรวมอธิษฐานเผื่อวันนี้วันพ่อในรายการต่างๆนะครับโอเคให้เราออกเสียงอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานขอฝากมอบ พี่น้องเราที่เจ็บป่วยไม่สบายขอการแตะต้องรักษาของพระองค์มาถึงทุกคนด้วยให้มีกำลังเรี่ยวแรงที่แข็งแรง ส่วนใดที่เจ็บป่วยขอการรักษาแล้วก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังแล้วก็อีกทั้งเราอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่มีสุขภาพแข็งแรงนั้นขอพระเจ้าปกป้องดูแลทุกท่านเป็นพิเศษที่จะปลอดภัยจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเราอธิษฐานเผื่อรัฐบาลด้วยในการรับมือแก้ไขปัญหาต่างๆที่จะสามารถใช้สิทธิอำนาจใช้งบประมาณใช้ทรัพยากรใช้สิ่งต่างๆที่มีนั้นในการบริหารจัดการให้มีคุณภาพให้มีประสิทธิภาพมากกว่านี้ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยด้วยเราจะอธิษฐานขอพระเจ้าระลึกถึงรายการวันพ่อในวันนี้และก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นทั้งหมดในเช้านี้ขอฝากมอบไว้กับพระเจ้าทรงครอบครองทรงนำและอวยพรโปรดฟังคำอธิษฐานของเราในเช้านี้ด้วยและสุดท้ายนี้ขอพระเจ้าให้หนังสือแห่งปัญญาพระธรรมสุภาษิตข้าแต่พระเจ้าจะสำเร็จเกิดผลในชีวิตของเราทั้งหลายที่ติดตามพระองค์ด้วยพระองค์บอกว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาขอให้ลูกๆของพระองค์จะยำเกรงพระองค์รักพระองค์ข้าแต่พระเจ้าเพื่อเราเองจะมีปัญญาในการใช้ชีวิตบนโลกใบนี้จึงทูลขอฝากมอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์โปรดฟังคำอธิษฐานของเราทั้งหลายร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมนโอเคครับพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ